ถ่ายป้าไปทำไมเนี่ย จะจับป้าเหรอ เออ จะจับป้ากันเหรอ
ครับไปลงเพจ
ลงเพจ โอ้ขอบคุณนะคะ ลงเพจขายซกเล็กลาบร้อยเอ็ดว่างี้นะ เออ อ่ะป้าจะได้ดังๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้ป้าดัง
เออ เอาเถอะ คนอู่ทองมีคนเดียวนี่แหละ
อยู่ไหนเดี๋ยวนี้
กินกับเหล้าขาวหรือกินกับเชิญชวน
จ้าแล้วได้ลมได้ทุกอย่างเลยจ้าขอเก็บไว้